มาแล้วครับมาแล้วครับนกไม้ บักเอ็มร้อยครับ จัดแล้วครับบักเอ็มร้อย นกไม้ครับผม มันมันครับมัน สงสัยสิเป็นลูกนกนั่นละ ใต้ใต้แล้วก็โดดเหยียบ ถือว่ามันครับ บักเอ็มร้อยจัดแล้วครับแต้มแรก เลยตัวแรกครับของบักเอ็มร้อยครับ นกฝึกไหมครับโอ้ดินหนุ่มๆเลย เดี๋ยวเอาลงไม้มึงครับโอ้ยลูกนกนะครับ เอ็มร้อยจัดแล้วครับ ลูกนกวะ เป็นนกเมีย เอฟเอเลดครับ เอ็มร้อยจัดแล้วครับผม เดี๋ยวลงให้เบิ้ง อันนะครับลูกนก จัดแล้ววะเอ็มร้อยครับ จัดแล้วจัดแล้วเฮ้ย จะเห่าแท้ ลูกนกครับ หลายคอกำลังขึ้น บักเอ็มร้อยครับจัดแล้วนกฝึกครับ วางหาคำครับนกฝึกตัวนี้ บักเอ็มร้อยครับจัดแล้วครับ เลยตัวแรกของเขาครับหมานหมานครับ เริ่มมีหมานแล้วครับออกสองเทีย นั่นบินมาอีกไปทำ เรียบร้อยครับ จัดแล้วครับบักเอ็มร้อย ฝากติดตามนะครับ แม็กนกเขาใหญ่ สวัสดีครับ